ขอกราบสบายดีและสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน ท่านผู้ชมทั้งหลาย มื้อนี้กับพ่อพ่อกับซ่องแม่ต้าพี่น้องเส้นเก่าเส้นเคยบอกว่าในประเทศหรือต่างประเทศก็คือกัน แม่ต้าลง ห้วยก็ว่าแม่นลงห้องนี่แหละป้าลุงเอ้ยลงหน้านี่แหละ หาแหย่มดแดง หาแหย่มดแดงพี่น้องเอ้ย หาอยู่หากินตามภาษาบ้านนอกบ้านนาเฮาพี่น้องเมื่อเช้าเนี่ยก็หาหน่อไม้มาแกง ยามมื้อแลงไปหาแหย่มดแดงต่อพี่น้อง หาอยู่หากินตาม หายตามนาตามป่าตามดอนนี่แหละพี่น้องเอ้ยตามภาษาบ้านนอกบ้านนาเฮาพี่น้อง ไปหาแหย่มดแดงแถวข้างหน้าแม่ต้าเลยพี่น้อง ไปนำกันพี่น้องเอ้ยแม่ต้าไปตากล้องเองเพราะว่าไปคนเดียว พ่อตากับสามีเพิ่นก็ไปติดจักจั่นพ่อตาก็เอานุ่นโศกน้อยพี่น้องแม่ต้าก็บุกคนเดียวเลยหาอยู่หากินเลี้ยงครอบเลี้ยงครัวพี่น้อง ตามภาษาบ้านนอกบ้านนาเฮาเพื่อสิได้คบได้กินเพื่อสิมีอยู่มีกินในครอบครัวเฮือนซานเฮาพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันเลยพี่น้องเอ้ยได้หรือบ่ได้ก็มาลุ้นนำกันเด้อ ป้าดพี่น้องเอ้ย มาเจอเห็ดพี่น้อง อื้อหือ เห็ดเกลือ ป้า ดมมาก่อนอื้อหือ กินเป็นได้เลย กินได้เลยพี่น้อง อื้อหือ นี่ อื้อหือ สองดอกพี่น้องสองดอก ว้า เลาะไปนำกันพี่น้องเลาะไปนำกัน แม่ตามาหาแหย่หมูแดงแต่ว่า ได้แน่ละหมูแดงป้าไว้อยู่พุ่นมาหาเฮ็ดต่อพี่น้อง เห็นก็เจ้าเขี่ยเฮ็ดก็เริ่มมาเลาะเบิ่งว่ามันเฮ็ดหยังออกนะพี่น้อง มาเบิ่งนำกันพี่น้องจ๋า <coughs> ว่าเขาเจ้าได้เฮ็ดหยังนี่ เลาะไปนำกันพี่น้องเลาะไปนำกัน เจออีกเลยพี่น้อง เฮ็ดผงเทียนอันนี้พี่น้อง อืม อืม สองดอกอยู่พี่ ป้า พี่น้องเอ้ยเฮ็ดผงเทียนเก็บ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  อืม อืม แกงแซ่บพี่น้อง อืม ดอกใหญ่กว่าหมู่ ป้าดตัวพี่น้องเอ้ย เห็ดผงเทียนอันนี้ เห็ดผงเหลืองแม่ต้าก็ได้เห็ดแหน่ได้ผักแหน่ปะลุง อืม อันนี้คือผักกันตรง ผักกันตรงอันนี้พี่น้อง ยอดมันสังเกตยอด เมื่อหนึ่งแซ่บป้าลุง หนึ่งกินกระปนจักจัน โอ้สังเกตยอด ผักกาดตรง กาตรงเก็บตามหวยตามห้องของบ้านเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ย นี่นะ เมื่อหนึ่ง ได้ผักกาดตรงแล้วก็ได้เฮ็ดป้าลุง อืม ได้เฮ็ดแกงอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เราไปนำกันอีกพี่น้องเอ้ยเราไปนำกันหาเบิ่งเฮ็ดก่อน หาเบิ่งเฮ็ดเผิงเหลืองก่อนพี่น้องเอ้ย ดอกในเขียง่ายแพงแหล่งป้าลุง เห็ดเผิงเห็ดเผิงพี่น้อง เก็บเห็ดเผิงเด้อ แกงแรงพี่น้องเอ้ย เราไปนำกันพี่น้องเราไปนำกันเขี่ยตามใบยางนี่แหละ ป้าพี่น้องเอ้ย เจออีกแล้วเจออีกแล้วมันอีกแล้วพี่น้อง เห็ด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  เห็ดเผิงเขาพี่น้องอันเห็ดเผิงเทียนพี่น้อง อือหือ ดอกบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย อืม ยิงนกนัดเดียวได้สอง ยิงนกนัดเดียวได้สองพี่น้องเอ้ย แม่ตามาหาหมูแดงได้ทั้งหมูแดงได้ทั้งเห็ด อือหือเป็นไง โห พอแกงแล้วพี่น้องบาทให้พอแกงแล้ว อือหือ เราไปนำกันพี่น้อง อย่างมากกว่านั้นนี่ก็มันเลย เห็ดเผิงเทียนเป็นหมู่อยู่พี่น้องเอ้ย โอ้โห มันมันมันพี่น้องมัน วันนี้ได้กินแกงเห็ดแล้วพี่น้องเอ้ย กินแกงเห็ดแล้ววันนี้นะ มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ตากับสิเลาะเขี่ยแถวนี่แหละพี่น้องพอได้ตื่ม พอได้พอแกงพอกินในครอบครัวเฮามาแรงเนาะ เลาะไปนำกันเด้อจ้า อ้าพี่น้องจะเฮ็ดจังอันนี้สมขายาวแท้พี่น้อง โอ้ตีนบักใหญ่ขายาวๆแต่ว่า บ่แม่นเฮ็ดกินดอกพี่น้องแต่สะอ้อนบ่แม่ตาสิเขี่ยเบิ่ง อือหือ ดอกบักใหญ่เลยมันในขามัน ถ้าแม่นเฮ็ดกินเนี่ยป้าดโธ่ แม่ตาเอาแล้วพี่น้องเอ้ยแต่ว่าบ่แม่นเฮ็ดกินนั่น ให้พี่น้องเบิ่งน้ำซื่อๆว่าบ่ฮู้ว่าเฮ็ดหยังหั่นนะ เราไปนำกันอีกพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเฮากับพวก อืม เฮ็ดเพิ่งเฮา อืมได้พอแกงเลยพี่น้องเอ้ย โธ่ ได้พอแกงเฮ็ดเฮาก็ได้ อือหือ มากินน้ำเด้อพี่น้องมาแรงเด้อ เราไปน้ำกันพี่น้องบัน ตาก็สิได้เลาะเมื่อเอากระตา ตาก็แม่สาวผู้ป้าไว้อยู่พูนพี่น้องเอ้ย ไปเลาะไปน้ำกันเด้อจ้า พี่น้องเอ้ยแม่ตามาฮอดเฮือนแล้ว กำลังสิกวนไข่มดแดงไข่มดแดงเขาก็ได้พอกินลุงเอ้ย อืม เอากระซ้ำมาทองเนี่ย อือหือ โอ้ ตะไคร่ตึงๆพี่น้องเอ้ย ไปเที่ยวเดียวได้ทั้งอัน ไข่มดแดงได้ทั้งเห็ดพี่น้อง แม่ต้านะ กำลังสิถอกแกงแล้วว้าใบตองนี่ฮุบเอาเนี่ย ไป ใบตองขาฮุบอยู่กันนี่บ่ ให้พ่อต้าเพิ่นอันอัน ให้พ่อต้าถอกให้พี่น้องเอ้ย อืม อืม พาเบิ่งพาส้มน้ำกันพี่น้องหือ ขอลงเลย ใช้แพ้แกงเด้
กำลังเสือพี่น้อง
แม่ กำลังสิกวน เสิร์ฟใบตอง แม่คำบแดงได้เลยเราก็เลยเลี้ยวไปหาเห็ดพี่น้องเอ้ย เห็นเขาเจ้าว่าได้เห็ดได้เห็ดแต่ไปเบิ่งห้วย ก็ได้พอแกงเห็ดก็ได้ เห็ดผึ่งเหลืองแล้วก็ได้เห็ดอัน น้ำหมากแหน่ บ่ได้ไปเสือทางไก่เขาเนาะ
อืม ไก่ก็สิญาติกันกินอีกมัน
ให้ไก่กินพี่น้องเอ้ย ให้ไก่กินมันจะบ่เป็นหวัด บ่แม่นบ่ ไข่มดแดงก็เดี๋ยวนี้มัน มันอยากนั่นมันอยากเป็นเป้งหลาย เป็นนาง มากินน้ำครอบครัวแม่ต้าเด้อพี่น้องมาแรง ก็ไข่มดแดง แกงเห็ด ไก่กิน มันนี่ลม ลมแห้ง
อืมกำลังเสิร์ฟพี่น้อง
แม่น กำลังเสิร์ฟน้องเอ้ย มากินน้ำเด้อพี่น้องมากินน้ำเด้อ เพื่อไข่มดแดงมาแรง ไปหาเถื่อเดียวได้ทั้งไข่มดแดงได้ทั้งเห็ดเนาะ เอาทั้งสองอย่าง ผมไม่ลุบน้อย ได้ไข่มดแดงแล้วก็ลิ้วลงหวย หาเห็ดต่อ อืม
เอาพอได้กินแซ่บ
แม่น บ่เพราะว่ามันบ่จะค่อยมีห้างใหญ่ แง่ดูได้แค่เอา น้องโก้น่ะก็กระตาก็แม่สาวอยู่แน่ หัว โอเค
สี่
มันอยู่เป็นยัง หาเรียกเลยเด้อ
อ่อนแล้ว
น้องบ้านได้เห็นแนวใหญ่แม่งสร้างหรือแนวใหญ่แม่งขนุนซ้ำเนี่ยนะพี่น้องเอ้ย ตัวเก่ายังทันได้กินเบิดใช่ไหมจ๊ะ
อืม
ตัวเอามากินแบบนี้ แล้วพี่น้องมาให้กับสมาภาครัวและแม่ตาสิได้ขอลาจบคลิปเพียงเท่านี้พี่น้องคลิปหน้าพอกันใหม่อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดเข้ามาหัดดูส้มส่งของแม่ต้าแน่เด้อพี่น้องแล้วก็ส่องน้องมีส่องเบาตาน้ำพี่น้องขอบคุณหลายๆทุกกำลังใจที่ติดตามแล้วก็หับส้มมาตลอดพี่น้องสบายดี